สวัสดีครับ team miner นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีใช้เครื่องเช็คชิป team miner กับการ์ดรุ่นตระกูล T15 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายแรงดันแล้วนะครับที่ 18 โวลต์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้มิเตอร์วัดดู ครับ 18.5 โวลต์นะครับ ต่อไปคือวัดแรงดันรั่วออกจากพอร์ต Data นะครับสำคัญเลยนะครับ ต้องห้ามเกิน 3.3 โวลต์นะครับ ยิ่ง 0 โวลต์ยิ่งดีนะครับ ถ้ามีแรงดันรั่วออกจาก พอร์ต Data อาจจะทำให้เครื่องเช็คชิปมีปัญหานะครับ ถ้าไปเสียบกับ control board อาจจะทำให้ control board พังนะครับ การ์ดใบนี้คือการ์ด T17 นะครับ ที่ใช้งานได้ปกตินะครับ จะมี EPROM ในตัวนะครับ ถ้าเปิดเครื่องแล้วเสียบ สาย Data เครื่องจะอ่าน EPROM นะครับ แล้วก็มองหาว่าเป็นการ์ดรุ่นไหนนะครับ ตอนนี้การ์ดเครื่องจะรู้จักว่า EPROM นี้เป็นของ T17 นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปุ่ม DC Start เพื่อ on ไฟเพื่อเช็คนะครับ ในการใช้สายโพสไม่ต้องใช้สาย ground นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็ค CI นะครับ ถ้าใช้งานได้จะขึ้น CI OK นะครับ ต่อไปคือ RO นะครับ RO ก็คือนับย้อนกลับจากชิปสุดท้ายนะครับ นับตรงนี้ได้ 21 นะครับ แล้วก็ถ้าใช้ RO พัดก็คือนับบวกจากชิปที่ 1 นะครับ นับตรงนี้ได้ 9 นะครับ แล้วก็ BI ก็คือ logic ที่ส่งจากชิปที่ 1 ไปหาชิปสุดท้ายเหมือนกันกับ CI นะครับ ถ้าใช้งานได้จะขึ้นคำว่า BI OK นะครับ แต่ถ้าใช้ไม่ได้จะขึ้น BI no เดี๋ยวผมจะลองกดเช็ค temp ดูนะครับ ตอนนี้การ์ดใบนี้ร้อนมากเลย temp ในแต่ละจุดนะครับ มีทั้งหมด 4 จุดนะครับ จะทำงานแบบเรียลไทม์เลยนะครับ จะเปลี่ยน ตามอุณหภูมิเลย กดปุ่มเดิมเพื่อหยุดนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำวิธีใช้ ฟังก์ชัน EPROM นะครับ จะใช้งานหลักๆอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คืออ่านนะครับ เพื่อ ดูว่าการ์ดรุ่นนี้คือการ์ดรุ่นไหนนะครับ ตามที่เครื่องสามารถ รู้จักนะครับ แต่ถ้ามันขึ้น no support ก็คือเครื่องยังไม่รู้จักนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มรายการนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ปุ่มต่อไปคือปุ่มไว้นะครับ อย่างเช่น ผมต้องการไว้เขียน EPROM ที่ผมมีมาให้เนี่ย ในเครื่อง แล้วก็ถ้า หมายเลข 6 ขึ้นไปนะครับ จะเป็น enter เพื่อกดเข้าไปดูนะครับ ก็คือเป็นของเครื่อง เป็นของการ์ดที่บันทึกลงในเครื่องนะครับ อย่างเช่นผมจะเขียน EPROM อ่าน EPROM จากการ์ดใบนี้เพื่อเก็บลงในเครื่องนะครับ ในหมายเลข 9 ผมก็ enter เข้าไปนะครับ แล้วก็กด read ตรงนี้เพื่ออ่านมาเก็บใน Data นะครับ จะเป็น Data OK แล้วก็กด name เพื่อเปลี่ยนชื่อในเครื่องนะครับ อ้างอิงในเครื่อง กด write เพื่อจะเขียนลงนะครับ เครื่องจะถามว่าจะเขียนลงตรงไหนก็เขียนลง tester นะครับ เมื่อกี้ผมเขียนลงหมายเลข 9 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดใหม่ดู ครับ หมายเลข 9 เป็น T17 นะครับ ที่ผมเขียนลง จะลอง enter เข้าไปจะเป็น Data OK นะครับ ผมจะลองลบในการ์ดใบนี้ดูนะครับ โดยการกดปุ่ม clear แล้วก็กดอ่านดูนะครับ มันจะขึ้น no data ก็คือ EPROM no data ก็คือการ์ดใบนี้ไม่มี EPROM แล้ว ถ้าไม่มี EPROM แล้วเราปิดเปิดใหม่ เครื่องจะอ่าน EPROM แล้วก็ไม่เจอนะครับ แล้วก็จะอยู่ในสถานะเดิมก็คือ L3 เดี๋ยวผมจะลองเขียน EPROM จากหมายเลข 9 ก็คือของเดิมของการ์ดใบนี้นะครับ ลงไปที่การ์ด โดยกดเลื่อนเคอร์เซอร์มาที่หมายเลข 9 แล้วก็ enter เข้าไป แล้วก็กด write นะครับ write to hashboard ครับ ตอนนี้เขียนลงการ์ดใบนี้เสร็จแล้วนะครับ ลองกดอ่านดูครับ มันจะอ่านเป็น T17 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดเครื่องใหม่ครับ มันก็จะ detect เป็น T17 เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ